สำหรับวันนี้นะครับในช่วงของการตอบคำถามเกี่ยวกับสุขภาพนะครับกับผลิตภัณฑ์ Operation บิม นะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรอภัยปั้นทองพร้อมแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับน้อง
ะ
ะ
ปลาแหม
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอกันนานนะ
ค่ะ
อาจารย์ครับวันนี้มีคำถามจากผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่ฝากคำถามมาทางอีเมล address ของเรา
สเตียรอยด์ค่ะคืออะไรคะอาจารย์ทำไมเวลาบางท่านทานอาหารเสริมแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นจะคิดว่ามีส่วนผสมของสเตียรอยด์หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
สเตียรอยด์ก็มีสองแบบ แบบแรกเป็นแบบที่ ร่างกายสร้างขึ้นมา
ค่ะ
ฮะ
นะฮะสร้างขึ้นมาจากต่อมหมวกไต
ครับ
อืม
ฮะสเตียรอยด์เนี่ยร่างกายขาดไม่ได้เลยนะคะ
อ๋อก็มี
ต้อง
คือ
ข้อดี
มี
อยู่ใน
เนี่ยฮะ
ค่ะต้องมีแต่ต้องเป็นสารที่สร้างจากร่างกายนะคะ
ร่างกายอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
สเตียรอยด์เนี่ยจะมีอยู่สอง สองตัวหลักๆก็คือคอร์ติซอลกับแอลโดสเตอโรน
อืม
สเตียรอยด์พวกนี้ทำหน้าที่อะไรบ้าง
ครับ
เยอะมากเลยถึงบอกว่าเป็นตัวที่ร่างกายขาดไม่ได้
อ๋อ
อย่างเช่นมันจะช่วยปรับระดับน้ำตาล
อือฮะ
ช่วยเกี่ยวกับการเผาผลาญ
ครับ
ช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอื่นๆหรือถ้าเรามีภาวะเครียดมีการผ่าตัดมีการบาดเจ็บ
อืม ครับ
สเตียรอยด์จะหลั่งออกมาเลยเพราะว่ามันมีฤทธิ์ทั้งระงับปวดและต้านการอักเสบ
โอ้แต่นี่คือร่างกายสร้างเอง
นะ ร่างกายสร้างเองหรือปรับระดับของเกลือแร่และน้ำในร่างกาย
ครับ
นะฮะ
อืม
มีผลต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด
ครับ
มีผลหลายๆอย่างอะที่จำเป็นสำหรับร่างกาย
คือถ้ามันเป็นสารที่ร่างกายสร้างขึ้นเอง
ค่ะร่างกายจะสร้างพอเหมาะ
จะไม่ไม่ได้
คือ มันจะสร้างสูงสุดค่ะมันจะสร้างระดับสูงสุดในตอนกลางวัน
อันตราย ครับ
แล้วตอนกลางคืนเนี่ยมันจะลดการสร้างลง
อ๋อคือมัน
ค่ะ
อ๋อ
สร้างทุกวันเหรอคะร่างกายจะสร้างตัวนี้ขึ้นมาทุกวัน
สร้างทุกวันค่ะกลางวันจะสร้างสูงสุดนะ
อืม
ค่ะ
ฮะและกลางคืนก็จะสร้างลดลงแต่มันจะต้องมีสเตียรอยด์เนี่ยคอย
อืมฮึ
maintain คอย คงระดับการทำงานอะไรต่างๆของร่างกาย
คือปริมาณนี้มันถูกควบคุมโดยร่างกาย
ใช่ร่างกายจะบอกเลยว่ามันจะต้องสร้างสักเท่าไหร่
อ่า
ถ้ามีความจำเป็นขึ้นมามันก็สร้างเพิ่มขึ้น
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีความจำเป็นอย่างกลางคืนเนี่ยเราหลับพักผ่อนมันก็สร้างลดลง
มันก็ลดลง แต่ที่อันตรายก็คือสเตียรอยด์ที่
นะ แต่ที่อันตรายคือสเตียรอยด์ที่เป็นสารสังเคราะห์
อ๋อ
สารที่ใช้ในทางการแพทย์เนี่ยเป็นสารที่เราสร้างขึ้นมา
ครับ
โดยอาศัยสูตรจากคอร์ติซอล
อืม
นะโดยที่เราจะปรับความแรงของฤทธิ์เนี่ยให้มากกว่าคอร์ติซอล
อืม
นะคะทีนี้ทำไมถึงต้องสร้างขึ้นมา
ครับ
เพราะบางคนเนี่ยต่อมหมวกไตไม่ทำงานไม่มีสเตียรอยด์ก็จะไม่มีชีวิตอยู่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้สเตียรอยด์ทดแทน
ครับ
นะฮะนั้นบางรายเนี่ยต้องใช้สเตียรอยด์
ค่ะ
อืม
หรือใน โรคบางอย่างที่ที่ มีความทรมานอย่างมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
อย่างเช่น ข้อข้อ ต่อเลื่อนหรือเป็นกระดูกหักหรืออะไรมีความเจ็บปวดอย่างสูงเนี่ยนะคะ
อืมอืมอืม ครับ
หมอนอกจากจะให้ยาแก้ปวดแก้อักเสบแล้วเขาจะฉีดสเตียรอยด์ด้วยเพราะว่าสเตียรอยด์เนี่ยจะลดภาวะความเครียดได้ด้วย
อ๋อซึ่งก็ไม่ได้อันตรายเหมือนกันแต่ว่าต้องอยู่ภายใต้การควบคุม
นะคะ ภายใต้คนควบคุมของแพทย์เพราะว่าแพทย์จะใช้ในเมื่อจำเป็นใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ใช้เฉพาะกรณีจำเป็นเช่นปวดเข่าบวมมากเลย
อืม
เข่าเดินไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยหมออาจจะฉีดสเตียรอยด์เข้าข้อให้แต่ว่าแต่ว่าเขาฉีดหนเดียว
และอย่างในกลุ่มนักกีฬา ในในกลุ่มนักกีฬาทำไมจะต้องมีการตรวจสารสเตียรอยด์เวลา
อ่าเพราะว่าสเตียรอยด์เนี่ยมันจะเพิ่มสมรรถภาพของร่างกายไงฮะ
อื
โอ
ม้
ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น
เพิ่ม ใช่ ฮะมันมันมีผลต่อกล้ามเนื้อกระดูกหมดเลย
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
อ่า
แล้วถ้าเกิดได้
มันคลายความเครียดได้ด้วย
ค่ะ
อืม
นักกีฬานี่เวลาแข่งเครียดนะ
ครับครับอืมอืม
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นก็เขาถือว่าสเตียรอยด์เป็นยาโดปแต่ยังไงก็ตามสเตียรอยด์ที่เป็นสารสังเคราะห์เนี่ย ความเป็นพิษและฤทธิ์ข้างเคียงมันก็สูงมาก
อื
ค่ะ
ม
อันนี้เขาก็เลยจัดสเตียรอยด์เป็นยาควบคุมพิเศษ
ครับ
โดยให้แพทย์เท่านั้นที่เป็นผู้ใช้
คือถ้าไม่จำเป็น <laughs> ไม่ต้องใช้
ไม่ควร
ไม่ต้องใช้
ดีกว่า
ค่ะ
เลยค่ะ
เพราะว่าร่างกายมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วค่ะ
อืม
อืมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อใครที่กังวลว่าสารที่เราใส่ลงไปในผลิตภัณฑ์ของเราจะมีสเตียรอยด์ไหมเพราะทำให้รู้สึกมันอะไรมันจะหายไปสารพัดทุกอย่างเลยมีไหมฮะ
จะมีสเตียรอยด์ ค่ะ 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 ก็สมัยแต่ก่อนจะมียาลูกกลอนนะคะที่ที่สมัยแต่ก่อนที่เรายังไม่ได้จัดเป็นยาควบคุมเนี่ย
อืม ครับ
เอ่อก็จะมีสเตียรอยด์ขายในร้านขายยา
อ๋อ
ทีนี้เขาก็จะเอาสเตียรอยด์เนี่ยไปปนกับยาลูกกลอนเพราะว่าสเตียรอยด์มันแก้ได้ทุกโรคอะ
ครับ
ปวดข้ออักเสบเครียดปวด หายใจไม่สะดวกเป็นหอบหืดอะไรพวกนี้มันแก้ได้หมดเลยไง
อืม โอ้โห
นะคะมันมันใช้ได้หมดเลย
อ่าฮะแต่ถ้าเกิดเวลาเราไปบริโภคกันเองมันอยู่
หาก ผลที่ตามมาที่เราทราบตอนหลังก็คือจะเกิดภาวะที่เราเรียกว่า
ค่ะ
Cushing Syndrome
ครับ
นั่นก็คือพวกนี้กระดูกจะผุนะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็ จะอ้วนอ้วนเพราะไขมันพอกลำตัวอ้วนเฉพาะตรงลำตัวนะคะ
ค่ะ
อืม
ไขมันจะพอกลำตัวพอกตรงท้ายทอยที่เป็นหนอกเนี่ยนะคะก็จะมีนูนออกมา
อ่า อ่าฮะ นี่ฮะพอกอย่างนี้ป่ะฮะเนี่ยเดี๋ยว
ค่ะ
อันนี้ทานสเตียรอยด์เยอะไปใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ฮะนี่สเตียรอยด์เลยฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ในลักษณะที่เป็น
ค่ะ
Cushing syndrome เนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
หน้าก็จะกลมเป็นวงพระจันทร์
โอ้
นะคะ
หน้าบานที่เขาบอกอืม
หน้าบานแล้วก็ ไขมันพอกลำตัวซึ่งฝรั่งเขาจะเรียกว่า buffalo hump คือตัวเป็นควายนะคะ
อืม <laughs> แขนขาลีบ
แล้วก็แข
ค่ะ
เลยนะ
นขาลีบค่ะเพราะว่ามันไปทำลายโปรตีนของร่างกาย
อ่า ครับ
ไปทำลายกล้ามเนื้อ
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าขาดสเตียรอยด์ปุ๊บเนี่ยช็อกตายได้เลย
โห
หมายถึงว่า
คือคือถ้ากินแล้วมันจะต้อง
หยุด
ต่อเนื่อง
หยุดไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหม
คือถ้ากินนานๆเนี่ยนะคะมันจะไปกดต่อมหมวกไตไงต่อมหมวก
ค่ะ
อืม
ไตก็ไม่สร้างสเตียรอยด์ตามปกติถูกไหม
เหมือนโดนหลอกให้ไม่สร้างแล้วนะ
ค่ะ
ใช่
ฮะ
สร้าง
ค่ะ
เออ
เองไม่ได้
คือมันมีเยอะแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ต่อมมันก็จะค่อยๆฝ่อไปฝ่อไป
ครับ จนการทำงานมันก็เสียไป
จนไม่ทำงาน ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่บริโภคนะครับพืชสมุนไพรหรือยาที่มีสารสเตียรอยด์เป็นส่วนประกอบแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือคือที่สำคัญผู้บริโภคจะต้องดูว่าผ่านอย.หรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
เพราะถ้าผ่านอย.ก็มีการตรวจสอบแต่ว่าถ้าเป็นสมุนไพรที่ไม่ได้ผ่านอย.เนี่ยอันนี้เราก็ไม่ค่อยแนะนำคุณ
อืม ครับอย่างในกรณีของเราล่ะครับอาจารย์
มีสเตียรอยด์ปนไหม
อืม
อันนี้ โดยจริยธรรมของนักวิจัยนะคะ เราจะไม่ทำไม่ทำเป็นอันขาด นะคะของเราจะไม่มีสเตียรอยด์เลยแล้วของเราผ่านอย.เรียบร้อยแล้วนะคะมีการตรวจสอบอย่าง ดี
ครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าอาการที่ดีขึ้นนะครับเป็นปฏิกิริยาหรือว่าเป็นผล
ค่ะ ค่ะ เป็นผลมาจาก
จากสารที่เราสกัดแล้วก็เอาไปให้ผู้บริโภคได้บริโภคนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับ